สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดี ที่เราจะมาทำพิธียกเสาเอกเสาโทกัน ช่วงเช้าๆ เจ้าภาพและทีมงานก็พากันเตรียมความพร้อมสำหรับพิธีการสำคัญแล้วค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
เรเข้ามาเรเข้ามาร่วมกันร้องเต้นรำทำเพลงช่วยกันนะมาแห่ลงเสา โยกกันคืนคืนบึดจำบึดบึดจำบึดโยกกันไปโยกกันมาช่วยกันนะมาแห่ลงเสา พ่อแม่พี่น้องเรเข้ามาเรเข้ามาร่วมกันร้อง
ภริตวานเมตังสเมตาพทัน ตา
ช่วยกันนะมาแห่ลงเสา รวมงานบุญช่วยกันปัดเป่าสิ่งไม่ดีทิ้งไปให้หมด พ่อแม่พี่น้องเรเข้ามาเรเข้ามาร่วมกันร้องเต้นรำทำเพลงช่วยกันนะมาแห่ลงเสา
โอมละรวยมหาละรวยลุงเลี้ยงลุงเลี้ยงลุงเลี้ยงลุงรวยไหมรวยไหม รวยไหมรวยไหม
พิธีอันเป็นสิริมงคลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านไปแบบราบรื่นกันเลยทีเดียว ทีมงาน J and P House มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีส่วนร่วมในพิธีสำคัญในครั้งนี้ ขอให้ที่ดินผืนนี้อยู่แล้วร่ำรวย ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปเลยนะคะ J and P House เนรมิตบ้านในฝันของคุณให้เป็นจริง
ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้ง ขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนาน จะทำเพื่อเธอทุกสิ่ง จะเป็นให้เธอทุกอย่าง จะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลยขอบ